อีกแล้วมะปังเขียนวาดคนสวยมากเลย โอ้มะปังชอบแมว cat หมาหรือแมว
แมว
เมียว cat สิแค่เนี้ยดูสิดูสิเขาวาดคนสวยไหม
สวย
เอาพูดพร้อมกัน I ฉัน
I ฉัน
He เขาไหนชี้ไปที่เขาดิ he เขา he เขา อ่ะชี้ไปที่ผู้หญิงดิ she เธอ she เธอนะ สำเร็จไหมช่วยล้างก้นให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนๆตบมือให้พีเตอร์หน่อยเร็ว นะ
ผมสอนครับผม
อ๋ออ๋อเธอล้างเอง เธอสอนวิธีล้างใช่ไหมเนี่ย ดีมากเลยปีเตอร์สอนวิธีล้างก้นให้เพื่อน
ขันมาทำเสร็จ
เอาไง
แบบนี้
นะแล้วเลอะมันเลอะกางเกงในไหมเลอะไหม
ไม่
ไม่เลอะนะ
เรื่องออกหมดเลย
เออดี